รีวิวตัวละคร Noelle กับดาบใหม่ Redhorn Stonethresher แล้วก็ดาบ Whiteblind ครับ ดาบ 5 ดาวกับดาบ 4 ดาว Noelle จะเก่งขึ้นมาขนาดไหน ดาบอันนี้จะเสริมพลังให้กับ Noelle ได้เพียงใด มาดู damage กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวน้อง Noelle กับดาบใหม่ Redhorn Stonethresher ครับ โดยจะเปรียบเทียบดาบระหว่างตัวของ Whiteblind ดาบ 4 ดาว กับดาบ Stonethresher ดาบ 5 ดาวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ มันจะแรงขึ้นขนาดไหนกันนะ แต่ก่อนเราจะไปดูกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ต้องไปเติมกัน RICHMAN SHOP แล้วแหละ เพราะเขาเนี่ยเติมผ่านหน้าเว็บได้ แถมเติมผ่าน UID ด้วย ถูกสะดวกไว้ใจได้ขนาดนี้ จะไม่ไปเติมกับเขาได้ยังไงเนาะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ผมขอเริ่มด้วยนี่เลยครับ status ของดาบ Whiteblind ขัด 5 เลยทีเดียวครับสำหรับ Whiteblind ขัด 5 นะครับ จะมีพลังป้องกันอยู่ที่ 2,762 นะครับ อัตรา cri อยู่ที่ 60.2 ความแรง cri 106.7 ครับ แล้วก็มีโบนัสความเสียหายธาตุหินอยู่ที่ 46.6 ครับ artifact ใส่เป็น Hush of Opulence Dream นะครับผม ดอกไม้ ขนนก นาฬิกาพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุหิน แล้วก็หมวกอัตรา cri ครับ กลุ่มดาวของ Noelle ผมนะครับ ก็ 6 กลุ่มดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพรสวรรค์ผมอัพมาเป็น 92 10 ครับผม ซึ่ง damage ที่ผมจะ test ในวันนี้นะครับ ผมจะเปิด skill ulti แล้วก็เอาน้องเนี่ยปั่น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 ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันว่ามันจะแรงขนาดไหนครับ เรามาเริ่มกันที่ setting แรกนะครับ Noelle แบบไม่มี buff ตัวละครอื่นเลยครับ ulti เข้าไป ปึ้ง ปั่นนะครับ 9,500 9,600 9,800 10,000 ครับ ก็ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะครับ อันนี้คือ Noelle แบบ Whiteblind โดยที่ไม่มี buff ตัวละครอื่นเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ถัดมานะครับ ผมจะเสริม buff ของน้อง Noelle เนี่ยด้วยตัวละครโกโลครับ มาดูกันว่าโกโลสามารถทำให้ Noelle แรงขึ้นได้ขนาดไหนกันครับ เอาแล้วนะ เปิด skill ธาตุ skill ulti ครับ Noelle ออกมา ulti ปั่นครับ 14,000 14,000 นะครับ จนถึง 15,000 ครับผม สำหรับเจ้าหนู Gorou เนี่ยก็สามารถเพิ่ม damage ของ Whiteblind มาเยอะเหมือนกันนะครับ จากประมาณ 10,000 กลายเป็น 15,000 เลยทีเดียว setting ถัดมานะครับ ผมจะกินอาหารกินยานะครับ แล้วก็เปิดเกราะจงหลีนะครับ แล้วก็เปิด ulti เบนเน็ตแบบเต็มกำลังเลยครับ มาดู damage กันครับ เปิดน้อง Gorou เอาแล้วนะครับ ulti ปั่น ปั่นทีละ 23,000 24,000 ครับ final อยู่ที่ 43,000 ปั่นทีละ 23,000 ฟันทีละ 24,000 ประมาณนี้นะ ถัดมาเรามาดูดาบ Redhorn Stonethresher กันบ้างดีกว่าครับ กดเปลี่ยนไปเลย นี่เลยครับ status ก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ พลังป้องกันลดลงมานิดหนึ่งเหลือ 2,572 ครับอัตรา cri 60.2 เท่าเดิม ความแรง cri เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเป็น 194.9 ครับ โบนัสความเสียหายธาตุหิน 46.6 เท่าเดิม artifact เซตเดิม กลุ่มดาวเหมือนเดิม พรสวรรค์ก็เท่าเดิมนะครับ เริ่มจากแบบไม่ buff เลยนะครับ ของ Whiteblind เนี่ยอยู่ที่ 9,500 ถึง 10,000 นะ มาดูของ Redhorn กันบ้างครับ เปิด skill ธาตุ skill ulti ปัน จาก 10,000 กลายมาเป็น 16,000 ครับผม เพิ่มมาประมาณ 6,000 นะครับ พอเปลี่ยนเป็น Redhorn แล้ว อันนี้แบบไม่มี buff เลยนะ สำหรับแบบที่ 2 นะครับ จะลองแบบเอา Gorou มา buff ให้ Noelle นะ มาดูกันครับ เปิด ulti ปั่นเข้าไป 23,000 นะครับผม โอ้ฟันธรรมดาเนี่ยมี final damage แบบ 30,000 60,000 อะไรแบบนี้เลยนะ ถือว่าแรงเลยทีเดียวครับ damage สำหรับ Gorou ที่เพิ่มมาในรอบนี้เนี่ยเพิ่มมาได้เกือบหมื่นเลยนะทุกคนจากรอบที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14,000 15,000 นะครับ และรอบสุดท้ายนี้นะครับ มาลองดู Noelle แบบ full buff กันบ้างครับผม ปั่นแล้วนะ ปึกปึก36,000ด้วยกันครับ Final damage อยู่ที่ 58,000ครับ ฟันธรรมดาประมาณ 41,000ครับ ซึ่ง damage ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ของ Whiteblind เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 24,000 ก็จะเพิ่มมาเป็นประมาณ 38,000 เพิ่มมาประมาณ 13,000 เลยทีเดียวครับ โดยสรุปแล้วนะครับ damage ที่พอเราเปลี่ยนจากดาบ Whiteblind เนี่ยมาเป็นดาบ Redhorn นะครับ damage ที่จะได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยเราสามารถเอาไปคูณประมาณ 1.6 ได้ครับ อย่างเช่นกรณีดาบ Whiteblind แบบไม่ buff เลย ผมตีอยู่ได้ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ครับ พอมาเปลี่ยนเป็นดาบ Redhorn แบบไม่ buff เลย เราเอา 10,000 ไปคูณ 1.6 ครับ ก็จะได้มาประมาณ 16,000 ครับ อันนี้ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆครับว่าถ้าเปลี่ยนจากดาบ Whiteblind มาเป็นดาบ Redhorn มันคือการคูณ damage มาประมาณ 1.6 เท่าด้วยกันครับ เข้าใจง่ายไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปคำนวณคร่าวๆของตัวเองก็ได้นะครับ กรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมีดาบ Whiteblind อยู่เนาะ แล้วเพื่อนๆอยากจะลองเปลี่ยนมาเป็นดาบ Redhorn เนี่ย สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยตีอยู่เท่าไหร่นะครับ เอาไปคูณ 1.6 เอาเครื่องคิดเลขมาจิ้มเลยครับ ตีได้ 5,000 เอา 5,000 ไปคูณ 1.6 จาก 5,000 ก็จะเพิ่มมาเป็น 8,000 นั่นคือกรณีที่เราเปลี่ยนจากดาบ Whiteblind ขัด 5 มาเป็นดาบ Redhorn ครับ เนื้อหาที่ผมเอามาฝากกันแล้วก็สรุปมาฝากกันก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่เป็น main น้อง Noelle นะครับ น้อง Noelle เนี่ยก็เติบโตได้อีกเยอะเลยนะสำหรับการใส่ดาบใหม่เจ้าดาบ Redhorn ตัวนี้นะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 38,972 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึกับน้อง Noelle ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.